เวลา 10:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคล เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลต่างๆในพระบรมราชจักรีวงศ์สมเด็จพระราชาคณะถวายศีลพระสงฆ์20 รูปถวายพรพระจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนภัตตาหารพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษานพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกุกุฏภัณฑ์พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชนพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุฏภัณฑ์พนักงานประโคมคล้องชัยสังแตรบันเดาะและดุริยางค์แล้วพราหมณ์เจิมนพปฎลมหาเศวตฉัตรโหนผูกผ้าสีชมพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และพระราชลัญจกรพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ ในการนี้เมื่อเวลา 12 นาฬิกาทหารบกทหารเรือและทหารอากาศได้ทำการยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฝ่ายละ 21 นัดด้วย ต่อมาเวลา 17:20 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปยังพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าแก่พระราชวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทที่ประกอบคุณความดีซึ่งในปีนี้หม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลทรงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความชอบในราชการแผ่นดินด้วย เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและพระพุทธรูปฉลองพระองค์แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชอันเป็นการเสร็จพระราชพิธีฉัตรมงคลประจำปี 2543 อันหนึ่งในโอกาสมหามงคลสมัยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาด้วย